ความคิดมันสำคัญมากๆเลยนะเพื่อนๆ เพราะเมื่อคุณคิดอะไร คุณก็จะรู้สึกแบบนั้น และเมื่อคุณรู้สึก คุณก็จะเชื่อในความรู้สึกนั้นของคุณ เพราะถ้าคุณรู้สึกร้อน คุณก็เชื่อ เชื่อแล้วอะว่ามันร้อน เมื่อคุณรู้สึกหนาว คุณก็เชื่อไปแล้วว่ามันหนาว แล้วเมื่อคุณรู้สึกเศร้า คุณก็เชื่อไปแล้วว่าคุณกำลังเศร้า เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเชื่ออะไร นั่นแหละ มันจะกลายเป็นชีวิตของคุณ มันสำคัญถึงขนาดนี้เลยนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นที่จะคิดอะไร มันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ การเรียนรู้ที่เราเคยร่ำเรียนมา ไม่มีใครสอนเลยว่าให้เราคิดอะไร มันอาจจะมีแหละว่าให้เราคิดดีนะ ให้เราทำดี ชีวิตเราก็จะดี อันนี้มันก็ถูกนะ แต่ไม่เคยมีใครมาสอนเราว่า อย่าคิดในสิ่งที่ไม่ดี เพราะมันจะนำเราไปสู่หนทางที่ไม่ดีด้วยเช่นกัน แล้วมันก็มีอะไรที่มันลึกซึ้งกว่านั้นด้วยนะเพื่อนๆ เพราะความคิดถึงคุณจะคิดว่าคุณไม่ต้องการสิ่งนั้น แต่มันก็จะปรากฏในชีวิตของคุณอยู่ดี เพราะคุณเฝ้าคิดถึงมัน อันนี้มันเป็นเรื่องราวของกฎแรงดึงดูดนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจ เพื่อนๆไปซื้อหนังสือมาอ่านได้ หรือว่าเรียนรู้เพิ่มเติมได้ ศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับกฎของแรงดึงดูด ซึ่งมันดีมากๆ มันจะสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้เลย บางทีมันเป็นสิ่งที่มันวนเวียนอยู่ในชีวิตของเราในแต่ละวันนี่แหละ แต่เราไม่ได้ไปศึกษามันอย่างชัดเจน ไม่ได้ไปมองดูมันอย่างท่องแท้ ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปเรียนรู้มันให้ลึกซึ้ง เราจึงพลาดบางอย่างไปเกี่ยวกับชีวิต แต่ถ้าเราหันกลับมาศึกษาเพิ่มเติมอะ เรียนรู้มันเพิ่มเติม เอาง่ายๆจากตัวของเราเอง เรามองดูความรู้สึกของเรา เอาง่ายๆจากความคิดก่อนเลย เราดูว่าเราคิดอะไรอยู่ สิ่งที่เราคิด เมื่อเราคิดถึงเรื่องที่ดี แน่นอนมันส่งผลต่อความรู้สึกดีของเราอย่างชัดเจน และเมื่อเรารู้สึกดีอ่ะ เราจะไปทำสิ่งที่ไม่ดีหรือเปล่า อย่างสมมุติเรามองเห็นเพื่อนของเราประสบความสำเร็จ แล้วเรารู้ แล้วเราคิดว่ายินดีกับเขานะ กับการที่เขาประสบความสำเร็จ เรารู้สึกดีทันทีเมื่อเราคิดแบบนี้ และเมื่อเรารู้สึกดี เราจะ action ออกไปตามความรู้สึกของเรา เราจะยิ้มออกไปทันทีเมื่อเราร่วมที่จะยินดีกับเขา ใช่ไหม อันนี้มันเป็น action ง่ายๆ แต่ถ้าเรามีความคิดอิจฉาริษยา แน่นอนความรู้สึก ไม่ดีมันเกิดขึ้นมาอยู่แล้ว และเมื่อเรารู้สึกไม่ดีเราจะ เราจะ action อะไรออกไปนั่นแหละเพื่อนๆเพราะฉะนั้นความคิดคือสิ่งที่สำคัญมากๆที่ทุกคนจะต้องมาตรวจสอบ ตัวเองอยู่ตลอดเวลา ตลอดเวลา อาจจะเป็นแค่ช่วงแรกๆนะแต่ถ้า เราเคยชินกับการตรวจสอบความคิดของเรามันจะเป็นอัตโนมัติเหมือนกัน สมองมันจะจดจำการตรวจสอบนี้โดยอัตโนมัติ ที่จะทำให้เราทำมันได้อย่างเคยชินมากขึ้น อันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เราอยากจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับเพื่อนๆนะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบายอันยอง